แต่ว่าเยอะมาก
นะคะอันนี้ก็คือหลังการเคลียร์สิวนะคะ ก็จะมีรอยนิดหน่อย เดี๋ยวเราจะทำการมาร์กหน้าด้วยมาร์กสาหร่ายเวอร์ชั่นพี่กุ้งกดสิวนะคะ
จากที่เราทำการฆ่าเชื้อลดแดงล้างพิษเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะลงเป็นตัวมาร์กนะคะ ตัวนี้เป็นมาร์กสาหร่ายลดสิวเวอร์ชั่นพี่กุ้งกดสิวนะคะ ตัวมาร์กสาหร่ายมีสารสกัดหลักๆ ก็คือตัวสาหร่ายจะช่วยในเรื่องของนะคะ ลดการอักเสบของผิวหลังจากการกดสิวได้อย่างดีมากๆนะคะ แล้วก็ป้องกันผิวลดรอยดำจากผิวได้อย่างดี แถมนะคะมีอะโลเวล่าจะช่วยลดการแดงของผิวหลังจากการกดสิวได้อย่างดีสุดๆ หลังจากพอกแค่ สามสิบ นาทีจะรู้สึกว่าผิวลดแดงลงนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ หลังจากทำการมาร์คของเราก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือตัวถั่วเหลือง ตัวนี้จะเป็นสารสกัดที่หลักและเด็ดมากก็คือป้องกันผิวทำให้ผิวของเราแข็งแรงนะคะ ลดการเกิดสิว แล้วก็เวลาเจอมลภาวะและแสงแดดทำให้ผิวของเราไม่คล้ำ ไม่ดำง่าย เหมือนกับตัวที่ช่วยฟื้นฟูผิวอะค่ะ จะทำให้ผิวของเราฟื้นฟูได้อย่างไวและก็เร็วมากๆ พี่มีนรู้สึกเป็นไงบ้างลูก
เย็นอะ
เย็นสบายไหม
สบาย
หายเจ็บไหมลูก
ครับ
หายเจ็บเลยใช่ไหม อืม เก็บรายละเอียดนิดหน่อย เรียบร้อยแล้วค่ะ
หลังการมาร์กสาหร่ายนะคะ เคลียร์สิวเสร็จลักหลังมาร์กครั้งแรกนะคะ ทั้งสองข้าง แล้วก็ล้างหน้าด้วย
เอ่อโฟมอะโวคาโด
โฟม อะโวคาโดนะคะ เดี๋ยวจะให้ทาอะโลเวล่านะคะ ก่อนนอนทุกวัน แล้วก็เป็นผิวของพี่มินนะคะ หลังจากกดสิวไปแล้วนะคะ สิววัยรุ่นนะคะ สิบวันนี้นะคะ ใช้อะโลเวล่ากับโฟมล้างหน้าอะโวคาโดนะคะ ข้างนี้นี่เห็นไหมคะ รอยคือแบบหายไปเกือบหมดแล้วนะคะ ซึ่งน้องใช้แค่สองตัวนะคะ เพราะว่าผิวดีอยู่แล้ว ไม่ได้มีปัญหาเยอะนะ ถ้าเป็นหนุ่มๆก็ใช้ตามสภาพผิวนะคะ ถ้าเป็นอักเสบเป็นเยอะก็ต้องใช้ตัวอื่นเพิ่ม แต่น้อง ไม่ได้อักเสบนะคะ มีแค่รอยกับผิวนิดหน่อยนะคะ สิบวันเอง